ติดตามชม ทำดีได้ไม่ต้องเดี่ยว ตอน กว่าจะไร้เดียงสา
ไปกรุงเทพน่ะก็ไปตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อ
เอาซื้อแนวกินแม่เฮ็ดมาให้เอาไว้ไปกินนำทาง เบิ่งแยงเจ้าของดีดีแหน่เด้อล่ะ
เจ้ามีหยังบ่ข่อยฟ้าวนี่รถจะออกแล้ว
จั่งซั้นก็เดินทางปลอดภัยเด้อล่ะ
อืม ไปรถไปกลับ
Get, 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 get low when the whistle go.
Hey boy.
Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I
Morning จ้า เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ว่าไม่ได้นะ เป็นไงบ้างมึง อุ้ยโทรศัพท์ใหม่นี่ ไหน ตรงนี้สิ โอ้ยไม่ได้เลย
มันต้องมีคนถ่ายให้มึง
ต้องใช้ เธอ มานี่สิ ใช่ ถ่ายรูปให้พี่หน่อย มาเร็วสวยๆเนาะ อุ้ยเอามุมนี้นะ เอามุมนี้นะ เอาให้เห็นรองเท้าด้วยนะ ไหนดูสิ ขอบคุณนะคะ อ่า อุ้ยอุ้ย นี่หล่อน มานี่สิ
ฉันเหรอ
ใช่ หล่อนเห็นไหมผู้ฉันถ่ายรูปดีหล่อนมาเสนอหน้าทำไมตรงนี้
ขอโทษนะฉันกำลังหาห้องเรียนอยู่นะ
มันดูสิรูปนี้มันสวยมากเลย นี่หล่อนเป็นใครหรอ
ฉันเป็นนักศึกษาใหม่
ถึงว่าล่ะ เคยเห็นหน้า แล้วหล่อนเรียนคณะอะไรล่ะ
อินเตอร์
หรอ
เนชั่นแนล
เอ๊ะเธอมายืนอะไรตรงนี้ล่ะ
ฉันกำลังหาห้องเรียนอ่ะ
ห้องนี้หรอ แล้วเธอเรียนห้องไหน
หนึ่งสองหนึ่งสอง
นี่มันห้องเรานี่ เออผู้ฉันกำลังจะขึ้นห้องเรียนอยู่พอดี ไปกับผู้ฉันไหมล่ะ
แล้วพวกเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันนะนา
ฉันแมวนี่
ส่วนฉันคิมเบอร์รี่
อ๋อ ตามพวกเรามาสิ
ขอบคุณนะ
ได้
กระเป๋าใหม่ด้วยแก
โอเค ว่าไม่ได้เนาะ
ตอนเย็นเดี๋ยวฉันพาไปผับเนาะ
อุ้ยดีจังใครเป็นเจ้ามือเนี่ย
ฉันเองฉันมีเงิน
โอ้ย ขอบคุณนะ
ไปไปแต่งตัว
โอเค
ไป
เจอกันสองทุ่มโอเค โอเค ไปละ เต้นแล้วว่า
เงินสิไปเที่ยวกับว่ามีสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ โทรหาแม่ก่อนนะ
เท้า ไม่กินข้าวเด้อ
ได้หยังกินละมื้อนี้
ในกล้วย
โอ้ย เฮ้ย
เอ้าบักคิมตั้งแต่มันไปเรียนมันคือบ่โทรมาหาเฮาจักเที่ยล่ะเฒ่า
โอ้ยอย่าไปคิดหลายหลายลูกมันก็อาจจะยากนำเรียนนั่นแหละล่ะ
ฮัลโหลคิมบ่ลูก
แม่โอนเงินค่าเทอมให้คิมนะเด้อสองแสนห้าคิมสิไปจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนนะแม่โอนมามื้อนี้เด้อ
เอ้า
คิมโทรมาบ่
บักคิมมันโทรมาขอเงินค่าเทอมสองแสนห้าเฮาสิไปหามาแต่ไสล่ะเฒ่า
บ่ต้องคิดหลายดอกเฒ่าเฮาก็หาอันงัวหาควายละขายให้มัน
มันสิพอบ่ล่ะ
เพื่อลูกอะเฒ่า อืม
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลคิมบ่ลูกแม่โอนเงินให้แล้วเด้อ
เออเออแค่นี้ล่ะ
เอ้าคือวางเร็วแท้ เท้าเท้าเจ้าเป็นหยังล่ะเท้า เท้า เท้าตื่น เท้า เท้าตื่นแม่เท้าเท้าตื่นแม่ไผก็ได้มาซอยข่อยแน่เท้า เงินเฮาก็ส่งให้ลูกเรียนหมดแล้ว อดตาเอาก่อนเด้อ
แม่
พ่อมึงป่วยหนักตัว
ต่อไปนี้คิมจะตั้งใจเรียนเรียนในจบหาเงินมาให้พอเด้อพอเด้อ แม่ คิมขอโทษ
บ่เป็นหยังดอกหล่าเอ้ยอิหยังผิดพลาดแล้วก็แก้ไขใหม่เด้อ
ขอโทษเด้อพอเด้อ
คติสอนใจ ทำความดีรู้อยู่แก่ใจ ใครเขาจะพูดอะไร ไม่ทำให้การทำความดีของเราลดลง อย่าทำดีเพื่อเอาใจใครบางคน แต่ทำเพราะเราอยากทำ ทำดีได้ไม่ต้องเดี๋ยว
อืมอืม
ปะอีหล่ะ
แม่ว่าเป็นยัง
โอ้